สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room และสำหรับวิดีโอวันนี้จะเป็นเรื่องที่มีคนเรียกร้องเข้ามาอย่างล้นหลาม นั่นก็คือวิดีโอสรุปเนื้อเรื่อง comic Zed นินจาหนุ่มหัวขาว เจ้าแห่งเงาผู้ซึ่งเป็น main ของเหล่าผู้เล่นสุด edgy ทั้งหลาย ซึ่งใน comic นี้ก็จะเป็นการสำรวจเนื้อเรื่องของพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยแหละ รวมถึงเหล่าแชมเปี้ยนที่เราคุ้นตากันดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นอาคาริหรือเชนสองนินจาที่ดูจะเป็นผู้นำด้านแฟชั่นทรงผมในไอโอเนีย รวมถึง edgy boy number two อย่างเคน และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคนบ้าคลั่งหมายเลขสี่อย่างจิน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเหล่าสาวกแห่งเงาทุกท่าน เราไปพบกันเลยกับวิดีโอสรุปเนื้อเรื่อง comic Zed มาเริ่มกันที่ comic Zed เล่มที่หนึ่ง โดยใน comic เล่มนี้จะเริ่มขึ้นด้วยภาพของเซตที่ยืนอยู่หน้ารูปปั้นของคุโช อดีตอาจารย์ของเขา แล้วก็คิดถึงความเชื่อของชาวไอโอเนียที่ว่า ถึงมารดาจะเป็นผู้มอบชีวิต แต่เป็นอาจารย์ต่างหากที่สอนสั่งให้เรายืนหยัดอย่างมีเป้าหมาย เราทุกคนติดหนี้บุญคุณผู้เป็นครูบา และผู้ใดก็ตามที่ทรยศอาจารย์ของตน คนผู้นั้นก็ไม่ต่างอะไรกับอสรพิษ ก่อนที่เซตจะพูดต่อในใจไปว่า เขาคนนี้เนี่ยแหละเป็นผู้ปลิดชีพอาจารย์ของตนเอง จากนั้นเซตก็พูดขึ้นว่า เขาจะสู้กับบุคคลที่มีชื่อว่ามาสเตอร์อัลทอนตามลำพัง ซึ่งลูกน้องของเขาก็เชื่อฟัง มีเพียงแค่เคนเท่านั้นที่แย้งเขา เซตบอกว่าอัลทอนเป็นหลานของคุโช ผู้ที่เคยเป็นอาจารย์ของตน เขาจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เคนพยายามเถียงต่อ ในตอนนั้นเอง ชายที่มีนามว่าอัลทอนก็ปรากฏตัวขึ้น และเรียกเซตด้วยคำว่าโกรโวสซึ่งเป็นชื่อเก่าของเขา ก่อนที่จะเข้าโจมตี เซตหลบการโจมตีจากหอกเวทมนต์ของอัลทอน และก็โผล่มาโจมตีอีกครั้งพร้อมกับร่างเงาอีกสองร่าง ปลิดชีวิตอัลทอนลงอย่างง่ายดาย comic ตัดภาพมาที่เชน ที่กำลังต่อสู้อยู่กับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ไม่ได้หน้าตาคล้ายกับตัวอะไรก็ไม่รู้ใน Stranger Things เลย และหลังจากที่เขาเอาชนะมันได้ อาคาลิก็ปรากฏตัวขึ้น และบอกว่าเธอได้ยินข่าวคราวการสังหารอัลทอนของเซตและจะตามไปล้างแค้นเขา ซึ่งในตอนแรกเชนก็ปฏิเสธ แต่สุดท้ายอาคาลิก็ควบม้าออกไป พร้อมบอกว่านี่เป็นโอกาสในรอบหลายปีที่พวกเขาจะจับเซตได้ และถามกลับมายังอดีตอาจารย์ของเธอว่าเขาจะตามเธอมาหรือไม่ ตัดภาพไปอีกครั้งตอนนี้เซตและพวกอยู่ที่หมู่บ้านริมน้ำแห่งหนึ่งในเขตตองส์ ในขณะที่เคนและเซตกำลังคุยกันเรื่องปัญหาเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายต่างๆของกลุ่ม ผู้หญิงคนหนึ่งก็ล่องเรือเข้ามาหาพวกเขา และก็ส่งมีดผ่าตัดเล่มหนึ่งให้กับเซตพร้อมบอกว่ามีคนรวยคนหนึ่งต้องการที่จะนัดพบเขาในหมู่บ้านทางเหนือ โดยมีดผ่าตัดเล่มนี้ส่องแสงขึ้นทันทีที่เซตสัมผัส ก่อนที่เซตและเคนจะเดินกลับเข้าไปในโรงเตี๊ยม ที่ลูกศิษย์ของเซตกำลังก่อความวุ่นวายโดยการขู่เจ้าของร้านเพื่อเอาเครื่องดื่มฟรี เซตคิดในใจว่าเหล่าผู้ติดตามของเขาล้วนแต่เป็นเด็กที่สูญเสียทุกสิ่งและรู้จักเพียงแค่สงครามแต่ตัวเขานั้นแก่พอที่จะจำได้ถึงช่วงเวลาก่อนที่สงครามจะเกิดขึ้น เซตนึกย้อนกลับไปในอดีตถึงครั้งที่เขาเชนและคูโชออกตามล่าปีศาจสีทองเชนและเซตกำลังคุยกันเรื่องหญิงสาวที่มีนามว่าเยฟนายผู้ซึ่งถูกมั่นหมายเอาไว้กับเชนก่อนที่ทั้งสองจะพบกับภาพของหมู่บ้านที่ถูกทำลายล้างและภาพอันสยดสยองที่เจ้าปีศาจทิ้งเอาไว้เป็นร่องรอยเซตและคูโชช่วยกันรักษาคนเจ็บที่ยังรอดชีวิตเซตพยายามยื้อชีวิตของผู้ชายคนหนึ่งเอาไว้ด้วยเวทมนต์แต่คูโชกลับบอกว่าให้เขาทิ้งชายคนนั้นให้ตายไปแล้วรีบไปรักษาคนอื่นต่อคูโชบอกว่าเวลาในการรักษาชายคนนั้นจะสามารถใช้ไปช่วยชีวิตคนอื่นได้อีกถึงสามคนนี่คือบทเรียนที่เซตจะต้องผ่านไปให้ได้เซตจึงตัดสินใจปล่อยให้ชายคนนั้นตายและไปรักษาคนอีกสามคนด้วยมีดผ่าตัดเล่มเดียวกันกับที่เขาเพิ่งได้รับรวมถึงช่วยคูโชในการตัดขาเด็กสาวอีกคนหนึ่งด้วย หลังจากนั้นคูโชได้ออกมานั่งคุยกับเซตและบอกว่าเขาทำหน้าที่ได้ดีเซตในตอนนั้นที่ยังใช้ชื่อว่าโกรโวสได้บอกว่าเด็กสาวคนนั้นจะไม่มีทางเดินได้อีกแต่อาจารย์ของเขาตอบว่าแต่เธอจะมีชีวิตรอดบางครั้งเราก็ต้องเสียสละสิ่งที่น้อยกว่าเพื่อรักษาสิ่งที่มากกว่า นี่คือบทเรียนแห่งตาช่าง คูโชกล่าวว่าโกรโวสทำได้ดีทำได้ดีกว่าเชนที่เป็นบุตรของตนเสียอีก พร้อมกับแต่งตั้งให้โกรโวสเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งดวงตาแห่งสนธยาต่อจากเขาและได้ตั้งชื่อให้โกรโวสใหม่ว่าเออร์ซัน ตัดกลับมายังปัจจุบันพวกเซตได้มาถึงหมู่บ้านร้างที่เป็นที่นัดหมายที่นั่นพวกเขาพบกับศพที่ถูกทำให้บิดเบี้ยวกลายเป็นรูปร่างของดอกไม้อันวิกลจริตโดยศพทั้งสองคือหญิงสาวที่ส่งมีดผ่าตัดให้กับเซตและอีกหนึ่งก็คือหญิงสาวที่เขาเป็นคนตัดขาทิ้งไปเพื่อให้เธอมีชีวิตรอดตามคำสั่งของอาจารย์ และเมื่อเห็นภาพนั้นเซตก็รู้ทันที ว่าฆาตกรที่มีฉายาว่าปีศาจสีทองคาดาจินได้กลับมาแล้ว โอเคสิ่งที่น่าสนใจในเล่มนี้สำหรับผมเนี่ยก็น่าจะเป็นความเจ้าบทเจ้ากลอนชอบเปรียบเทียบของชาวไอโอเนียไม่ว่าจะเป็นการใช้สำนวนสุภาษิตเช่นบทเรียนแห่งตาช่างอะไรเงี้ยทำให้เห็นว่าชาวไอโอเนียเนี่ยเขามีความพยายามที่จะใช้เรื่องรอบๆตัวในชีวิตเนี่ยมาปรับใช้เป็นปรัชญาในการใช้ชีวิตอีกด้วย นอกจากนั้นเนี่ยยังดูชอบตั้งชื่อกันมากด้วยไม่ว่าจะเป็นฉายาหรือว่าชื่อจริงหรือว่าชื่อจริงที่โดนตั้งใหม่เช่นแบบวิมที่แปลว่าอสรพิษหรือว่าชื่อของเซตเองที่เคยมีชื่อว่าโกรโวสแล้วก็เคยเปลี่ยนชื่อเป็นเออร์ซันแล้วค่อยเป็นเซตตอนหลังอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเราจะได้เห็นเคนในเวอร์ชั่นที่ยังไม่ถูกดาคินครอบงำด้านซ้ายของร่างกายนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีเหมือนปลอกเก็บเคียวของเขาแล้วรวมถึงการใช้ผ้าพันแขนข้างหนึ่งเอาไว้ด้วยเนี่ยแปลว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่น่าจะแบบเปิดเผยขนาดนั้นว่าตัวเองเนี่ยมีอาวุธดาคินอยู่ในครอบครองสุดท้ายก็คือชื่อที่อัลทอนเนี่ยเรียกผู้ติดตามของเซตซึ่งมันคือคำว่ายาเล่ซึ่งคำคำนี้เนี่ยเป็นภาษาไอโอเนียซึ่งแปลว่า Tear of Shadow ซึ่งไอ้ Tear of Shadow เนี่ยแปลว่าอะไรก็เดี๋ยวดูกันต่อไปก็แล้วกันนะ โอเคมาต่อกันที่เล่มที่สองกันเลย ในขณะที่พวกเซตกำลังตรวจสอบสภาพของศพที่พวกเขาพบเนี่ย จินที่ซุ่มอยู่บนต้นไม้ก็เล็งยิงมาทางพวกเขาสังหารลูกศิษย์ของเซตไปทั้งหมด โดยมีแค่เคนเท่านั้นที่เหลือรอด โดยลูกกระสุนของเขาถูกบรรจุเอาไว้ด้วยเวทมนต์ที่เปลี่ยนแปลงร่างของคนที่โดนยิงเนี่ยให้แตกออกเป็นรูปร่างและสีสันที่แปลกประหลาด เซตพยายามตามจินไป แต่ก็ถูกล่อมายังท่าเรือริมน้ำซึ่งมีเทศกาลหนึ่งกำลังเกิดขึ้นอยู่ เทศกาลที่มีชื่อว่า Blossom Festival และ Comic ก็ตัดกลับไปในอดีต ในครั้งที่เซตยังเป็นเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าเออร์ซัน เขาตามจับจินมายังสถานที่แห่งนี้ แต่ก็โดนจินหลอกและก็จับตัว จากนั้นจินก็บังคับให้เออร์ซันเนี่ยมองไปยังเยฟนายที่จินได้ส่งจดหมายว่าให้เธอมาพบกับเออร์ซันที่ริมท่าเรือแห่งนี้ จินบอกกับเออร์ซันว่าเขารู้เรื่องเกี่ยวกับความรักต้องห้ามของเออร์ซันและเยฟนายผู้ซึ่งถูกมั่นหมายเอาไว้กับเชน จินบอกว่าเขาจะสังหารเธอต่อหน้าเออร์ซัน และก็ถามว่าสิ่งไหนจะน่าเศร้ามากกว่ากัน การที่เชนรู้ว่าเธอตายตอนที่มาพบกับเออร์ซันอย่างลับๆ หรือการที่เธอตายต่อหน้าเออร์ซัน แต่ก่อนที่เขาจะได้ทำเช่นนั้น เชนก็ปรากฏตัวออกมา แล้วก็ช่วยเออร์ซันไว้ได้ทันเวลา เออร์ซันพยายามจะสังหารจินทันที แต่ก็โดนคูโชห้ามเอาไว้ โดยบอกว่าหน้าที่ของพวกเขาคือการรักษาสมดุลมิใช่การฆ่าชีวิต ไม่ว่าอะไรก็ตามจะทำให้หน้าที่นี้แปดเปื้อนไม่ได้ ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบัน เซตตามล่าจินมาถึงปลายท่าเรือ เพียงเพื่อจะรู้ว่าจินได้คำนวณทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ว เซตทำได้เพียงแค่ดูจินนั่งเรือห่างออกไป เซตรู้อยู่เต็มอกว่าจินต้องการให้เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถตามล่าจินได้ด้วยตัวคนเดียว และเตือนให้เขารู้อีกครั้งว่าศิลปะของจินร้ายแรงเพียงใด ด้วยการระเบิดท่าเรือทั้งหมดต่อหน้าต่อตาเซต กลับมาที่ฝั่งของเชนและก็อาคาริ พวกเขามาถึงหมู่บ้านบนทะเลสาบที่พวกเซตเคยผ่านมา เชนบอกว่าเขาจะไม่ไล่ตามเซตเพราะว่าเขามีหน้าที่ที่จะต้องรักษาสมดุล ซึ่งเป็นหน้าที่ของ Eye of Twilight และขอให้อาคาริอย่าไล่ตามเซตด้วยตัวคนเดียว แต่อาคาริก็ยังเรียกคนที่พายเรืออยู่ใกล้ๆ มาถามถึงเซตต่ออย่างสุภาพ ตัดกลับมาที่เซตเขามาเยี่ยมคนคนหนึ่งที่เขารู้จักดี นั่นก็คือเยฟนาย โดยเซตพยายามขอโทษเธอถึงเรื่องในอดีต เรื่องที่เขาจูบเธอในค่ำคืนที่เขาหนีออกจากคินโคไป แต่เยฟนายก็ไม่ยอมรับคำขอโทษของเซต เธอบอกว่าถ้าเขาจูบเธอเพราะว่าเขาต้องการเธอเนี่ย เธอก็คงจะไม่โกรธ และอาจจะชอบเสียด้วยซ้ำ แต่ที่เขาทำไปนั้นมันเป็นเพราะว่าเขาต้องการหาเหตุผลให้ตัวเองหนีออกจากคินโคไป เซตบอกว่าเขาต้องการให้เธอช่วยหาที่อยู่ของเชน ซึ่งเยฟนายก็ปฏิเสธทันที เซตจึงถามเธอต่อถึงการมั่นหมายของเธอและก็เชน เธอตอบว่าการมั่นหมายของเธอถูกยกเลิกหลังจากที่เซตสังหารคูโช หลังจากนั้นเธอก็แต่งงานกับลอร์ดเควนโจที่ร่ำรวยทำให้เธอมีชีวิตที่มีความสุขดี และถามเซตว่านอกจากเขาจะทำให้เชนเนี่ยต้องรับตำแหน่งที่เขาไม่ต้องการ สังหารบิดาของเขา แล้วก็ยังจะมาทำลายกลุ่มคินโคของเขาอีกด้วยอย่างนั้นหรือ เซตพยายามขู่ให้เยฟนายบอกที่อยู่ของเชน แต่เธอก็ยังปฏิเสธอยู่ดี เซตมองไปยังลูกชายของเธอทั้งสองคนที่กำลังเล่นต่อสู้กันด้วยเวทมนต์ เขาเห็นเวทมนต์ในตัวลูกชายคนเล็กของเธอ มีร่องรอยของเวทมนต์แห่งสัตว์ของเหล่าวาสยา เซตจึงบอกเธอว่าลอร์ดเควนโจเป็นคนหยิ่ง คงจะไม่ดีแน่ถ้าเขารู้ว่าภรรยาของเขามีความสัมพันธ์กับคนรับใช้ที่เป็นวาสยา เยฟนายจึงยอมบอกสถานที่ที่เชนชอบไปให้กับเซต หลังจากเซตออกมาจากคฤหาสน์ของเธอ เซตก็ได้ถามเธอว่าชีวิตของเธอเนี่ยมีความสุขดีไหม เธอตอบเขาว่าเธอมีความสุขดี แล้วก็พูดกับเซตต่อว่า ถ้าเขาไปหาเชนเนี่ย เขาจะต้องโดนเชนสังหารอย่างแน่นอน เซตก็ตอบเธอว่าเขารู้ พร้อมกับเดินจากไป และด้านหน้าของคฤหาสน์ก็มีชายคนหนึ่งที่เปิดการแสดงหุ่นเชิดอยู่ และชายสวมหน้ากากคนนั้นก็พูดออกมาว่า ตัวแสดงของเรื่องราวในครั้งนี้เกือบจะพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีไหม โอเค เรื่องหลักในเล่มนี้น่าจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าในอดีตซะส่วนใหญ่ เรียกได้ว่า Comic เรื่องนี้เนี่ยเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยมาเต็ม ซึ่งไอ้เรื่องที่เซตออกจากคิงโคไปเนี่ยก็น่าจะเป็นหลังจากที่เซตจับจินได้แล้ว แล้วสงครามระหว่างน็อกซัสกับไอโอเนียเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นแล้ว คือจริงๆใน bio ของเซตเนี่ยมันมีการเปลี่ยนรายละเอียดเล็กน้อย นั่นก็คือแต่ก่อนเนี่ยใน bio ของเซตกับเชนเนี่ยพวกเขาจะมีฝีมือเท่าๆกัน แล้วการที่เซตไปเจอกล่องดำที่มีเวทมนต์แห่งเงาอยู่เนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะเอาชนะเชนได้ก็เลยไปหาพลังเพิ่ม แต่ใน bio ใหม่เนี่ยการที่เซตเข้าไปหากล่องนั้น มันเป็นเพราะว่าเขาต้องการที่จะมีพลังไปสู้กับพวกน็อกซัสและหลังจากที่เขาเนี่ยได้ลองพลังของไอ้กล่องดำมารอบหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะชวนให้คูโชใช้เหล่าคินโคเนี่ยเข้าต่อสู้กับน็อกซัสแต่คูโชเนี่ยปฏิเสธทำให้เซตเนี่ยออกจากคินโคไป เล่มที่สามเริ่มขึ้นเมื่อเซตและพวกแอบเข้าไปในบริเวณใกล้ๆกับสำนักของเหล่าคินโคเพื่อแอบพบกับเชน แต่เมื่อเซตเดินตามเชนเข้าไปในโรงเตี๊ยม เชนก็บอกว่าพวกลูกศิษย์ของเซตเนี่ยเสียงดังอย่างกับตัววอลแร็กซ์ที่กำลังท้องซะอีก คือไอตัววอลแร็กซ์เนี่ยเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งในประเทศไอโอเนียนะ ซึ่งมีชื่อเสียงในการเสียงดังเมื่อตอนที่มันตั้งท้องอะไรเงี้ย ก่อนที่เชนเนี่ยจะเข้าต่อสู้กับเซต ตรงนี้เราจะได้เห็นว่าเซตจำกระบวนท่าของเชน แล้วก็สามารถปัดป้องการโจมตีของเชนได้เกือบทั้งหมด แต่เซตก็คิดในใจว่าเขาอาจจะพลาดแล้วก็ตายได้ เพราะว่าตัวเขานั้นเนี่ยต้องการที่จะบอกความจริงบางอย่างให้เพื่อนของเขาได้รับรู้ ภาพตัดกลับไปในอดีต เมื่อสิบปีก่อนในครั้งที่กองทัพน็อกซัสเนี่ยลุกไล่เข้ามายังอาณาเขตของนาวารี เซตซึ่งน่าจะเป็นหนึ่งในนาวารีบราเธอร์ฮูดซึ่งเป็นองค์กรทางทหารที่ชาวไอโอเนียตั้งขึ้นเพื่อต่อสู้กับน็อกซัสเนี่ยกำลังถูกตัดขาดจากกองกำลังหลัก และในขณะที่สถานการณ์ดูสิ้นหวัง เซตจึงตัดสินใจเดินทางไปยังวิหารของพวกคินโค ถึงแม้คนในหน่วยของเขาเนี่ยจะบอกว่ายังไงพวกคินโคก็ไม่ออกมาต่อสู้เพื่อช่วยเหลือพวกเขาหรอก แต่เซตบอกว่าเขาไม่ได้จะไปขอความช่วยเหลือ แต่จะไปเอาสิ่งที่เขาต้องการ เซตไปถึงวิหารของคินโคเพื่อมาบอกว่าเขามาเอา Tear of Shadow และถึงแม้คุโชจะบอกว่ามันเป็นเวทมนต์ต้องห้ามและพยายามบอกให้เซตเนี่ยทำลายมันและพาพวกลูกน้องของเขาเนี่ยกลับสู่ความสมดุล แต่เซตก็ไม่ฟังและเดินเข้าไปยังด้านในของวิหาร พร้อมกับกลับออกมาด้วยกล่องสีดำที่บรรจุน้ำตาแห่งความมืด และมืออีกข้างหนึ่งที่เปื้อนเลือดของคุโชอยู่ แล้วเซตก็คิดต่อว่าถึงแม้เขาจะมีเหตุผลอย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็ไม่มีสิ่งใดจะมาลบล้างความแค้นของลูกชายที่บิดาถูกฆ่าชีวิตไปได้ ย้อนกลับมาในปัจจุบัน เซตวางอาวุธของเขาและบอกเชนว่าคาดาจินกลับมาแล้ว พวกเขาสองคนเนี่ยต้องช่วยกันถึงจะจับปีศาจสีทองตัวนี้ได้ เชนข่มความโกรธเกรี้ยวในจิตใจ และบอกกับเซตว่าเขาจะจัดการจินเอง และสั่งให้เซตไปหลบซ่อนตัวในภูเขาหรือที่ห่างไกลที่ใดก็ได้ และถ้าหากพวกเขาเจอกันอีกที เซตจะต้องตาย ด้านนอกอาคาริที่กำลังจะมาหาเชนเนี่ยเดินเข้ามาพบกับพวกของเคนก่อน เคนพยายามจะชักชวนให้อาคาริเนี่ยเข้าร่วมกลุ่มของพวกเขา อาคาริปฏิเสธ ถึงแม้เธอจะบอกว่าเธอโอเคกับกล้ามหน้าท้องและการไม่ใส่เสื้อของเคนก็ตาม แต่ดวงตาของเคนนั้นบ้าเกินที่จะรับไหว เซตออกมาจากโรงเตี๊ยมและโดนอาคาริเข้าโจมตี ถึงแม้ว่าเชนจะพยายามห้ามเธอก็ตาม แต่เซตสามารถปัดการโจมตีของเธอได้อย่างง่ายดาย แล้วก็สลายร่างหายกลายเป็นเงา ไปพร้อมๆกับพวกยานเลอีกคนอื่นๆ และระหว่างทางที่พวกยานเลกำลังเดินทางออกมาจากหมู่บ้านแห่งนั้น เคนพยายามบอกเซตว่าตอนนี้ทั้งคิงโค แล้วก็ยานาเอลเนี่ยกำลังเข้าสู่สงคราม ถ้าเซตไปเจอเชนอีกเนี่ยเขาจะต้องตกอยู่ในอันตราย เซตจึงได้แต่งตั้งให้เคนเป็นผู้สืบทอดของเขา และบอกว่าถึงแม้เคนจะเป็นคนต่างชาติ แต่ก็เป็นลูกศิษย์ที่มีฝีมือดีที่สุดของเขา พวกเซตติดตามเชนไประหว่างที่เชนตามหาร่องรอยของจิน โดยเชนเนี่ยเริ่มรู้ว่าเป้าหมายของจินส่วนใหญ่จะเป็นผู้อาวุโสที่ต่อต้านนโยบายทางการทหารของพวกนาวารีบรัเธอร์ฮูด เชนและเซตเดินทางมาถึงหมู่บ้านที่ชื่อว่านานตี โดยที่ผู้เฒ่าของที่นี่ก็ถูกสังหารเช่นกัน อาคาริพยายามจะเข้าไปดูสภาพที่เกิดเหตุ แต่ก็ถูกเชนห้ามไว้ อาคาริถามทันทีว่าอะไรทำให้เขาคิดว่าเธอเนี่ยไม่พร้อม เชนตอบว่าเพราะว่าตัวเขาตอนอายุเท่าเธอก็ไม่พร้อมเช่นกัน เซตเดินดูรอบๆหมู่บ้าน แล้วก็ได้พบว่าโคมไฟที่ถูกประดับไว้ในที่ต่างๆนั้น ถูกจินติดตั้งระเบิดเอาไว้ พวกเขาเดินเข้ามาสู่กับดักที่จินสร้างไว้ให้พวกเขาโดยเฉพาะซะแล้ว เรื่องที่น่าสนใจในเล่มนี้เนี่ยสำหรับผมมันคือความแบบไม่ consist มากของเนื้อเรื่องใน comic กับใน short story คือถ้าใครได้อ่าน short story ของจินเรื่อง The Man with the Steel Cane เนี่ยมันก็จะเล่าเรื่องเดียวกับที่เกิดขึ้นใน comic นี้เลย แต่เป็นด้านของจินแทน ซึ่งมันก็จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อย เช่นตอนที่เซตเข้าไปหาเชนที่ White Cliff Inn เนี่ย พวกเขาไม่ได้ชักดาบออกมาสู้กัน แต่แค่คุยกันปกติเฉยๆ แล้วที่น่าสนใจก็คือจินเนี่ยใน short story เนี่ยเขาให้สาวรับใช้ของโรงเตี๊ยมเนี่ยไปติดตั้งโคมไฟในเมือง โดยจะเป็นโคมไฟสีขาวทุกๆสี่หลา และสีแดงทุกๆสิบหกหลา ยาวไปจนถึงท่าเรือ ซึ่งสิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่จินใช้วัดระยะ Shadow Dash ของเซต ซึ่งเขาน่าจะใช้วิธีเดียวกันนี้เนี่ยแหละตอนเล่มที่สองทำให้เราเห็นว่าเจ้าฆาตกรโรคจิตคนนี้เนี่ยถึงจะโรคจิตแต่ก็ฉลาดโคตรๆไปเลย อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยก็คือเรือของเคนกับอาคาริออกแล้วจ้า ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยมันมีฐานะเหมือนเหมือนกัน คือเป็นลูกศิษย์ของทั้งเชนและก็เซตและทั้งคู่เนี่ยก็ดูมีความไม่พอใจในวิธีการของอาจารย์ของตัวเองอยู่ด้วยเหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นรุ่นใหม่ของทั้งกินโคแล้วก็ Shadow Order เลยทีเดียว ดูเหมาะสมกันมาก โดยรวมๆแล้วเนี่ย comic ชุดนี้เนี่ยเป็นการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดเนื้อเรื่องของเซตจากเดิม ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเนื้อเรื่องแบบเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยก็ไปดู แอล โอ แอล Stories ได้ เราทำไว้ทั้งเรื่องของเซตแล้วก็ของเคนเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องราวของเซตที่ถูกอัพใหม่เนี่ยมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะงั้นใครอยากดูต่อเนี่ยก็รอวิดีโอ part สองของ Comic Zed ได้เลย และสำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันในวิดีโอหน้าครับ โอซือ